กราบขอโอกาสค่ะอาจารย์แม่คะ มีตัวหนึ่งที่ติดอยู่ค่ะ มีคนว่าลูกเปรียบเทียบกับเพื่อนคนหนึ่งว่า เพื่อนทำบุญกับแม่ ดูแลแม่ไม่ไปไหน แต่ลูกมัวไปทำบุญกับพระชีไปโน่นนี่ มันเห็นตัวขุ่นและริษยาเพื่อนไปพร้อมๆกัน ที่เพื่อนได้รับคำชื่นชม แต่เราโดนด้อยค่า ลูกก็บอกไปว่า ลูกทำหน้าที่ดูแลพ่อแม่ เมื่อมีเวลาบ้างก็ไปสร้างบุญ และลูกก็เห็นอารมณ์มันดับลง อาจารย์แม่คะ เราควรจะวางใจอย่างไร และเราควรจะเงียบไว้ หรือกล่าวอธิบายเหมือนแก้ต่างให้กับตัวเองคะ
เราควรเงียบไว้รู้เฉพาะตนของเรา เพราะเราจะได้ดูอารมณ์ของเราชัด ถ้าเรา โต้ตอบไป ไอ้กรรมที่โต้ตอบมันจะมีภาวะของกิเลสอยู่ในนั้น มันจะเอาไม่ทัน ถ้าเรา ดูข้างในของเรา เราจะดูทันมากกว่า พระพุทธองค์ได้ สอนไว้บอกไว้ว่า ให้เราอยู่เหมือนกับอดหัวอยู่ในกระดอง เมื่อเวลาเสือมันจะมากินเรา เสือมันจะกินเรา เราต้องหดหัวอยู่ในกระดองเหมือนเต่า ถ้าเราล่อหัวออกไปได้ต่อมันเสือมันจะกินเราเสีย นี้คนได้รับปัจจะ จากสภาวะที่เราได้กระทบกันและก็อยู่กับเพื่อนฝูงเขาสามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นต่างๆได้ เพราะความคิดความเห็นต่างๆของแต่ละบุคคลมันหลากหลาย10 คนก็10 อย่าง100 คนก็100 อย่าง เรามีความตั้งมั่นไปในจิตไปในใจของเรา เราเชื่อบุญเชื่อบาป เราแยกได้ความกตัญญูรู้คุณพ่อแม่กับการทำบุญให้ทานกับการสร้าง เสนาสนะหรือฟังธรรม จาก พระจากจีหรือจากสาวกสาวิกาของพระพุทธเจ้าที่เราเห็นว่าดี เรา ว่าเราได้รับคำสอนเรารู้ได้เฉพาะตนว่าเราเปลี่ยนแปลงลักษณะของจิตใจของเราได้ขนาดไหนอย่างไร เราไม่สามารถที่จะอธิบายให้เพื่อนได้เข้าใจลึกๆภาวะของเราได้เพราะธรรมมันเป็นของละเอียดอ่อน เพราะว่าบุคคลยังไม่เข้าใจ ถ้าบุคคลเขาอยากจะรู้หรือเข้าใจหรือต้องการคำตอบ ก็ที่ต้องการคำตอบ บางทีต้องการคำตอบเพื่อเปรียบเทียบกับตนเองต้องการคำตอบเพื่อเกิดมานะ ต้องการคำตอบ นะ ไปเพื่อให้เหมือนกับตนเองที่คิดมันก็หลายอย่างมันก็ประกอบไปด้วยทิฏฐิประกอบไปด้วยมานะประกอบไปด้วยตัณหา เพราะฉะนั้นเราดูภาวะของเราภายในดีกว่าว่า มันเกิดวิตกวิจารอะไรขึ้นเราก็รู้อันนั้นรู้นั้นรู้แล้วก็รู้แล้วก็มัน น้อยใจรู้มันแล้วก็มันเกิดบางทีมันมีความเสียหน้าบางทีมันอยากจะอธิบายบางทีมันอยากจะหาเหตุหาผลมาแก้มาบอกบางทีมันจะ หาข้อมาแก้ต่างๆนานาแต่พอเราทำความเพียรเราจะเห็นว่าสิ่งที่มันค่อยๆระบายออกมาเนี่ยมันกั้งกลางที่เราไม่ได้โต้ตอบเนี่ยเราจะดูกิเลสได้ชัดเลย แล้วก็มันบีบคั้นถ้าเราไม่ได้โต้ตอบมันบีบคั้นแต่เราเอาประโยชน์ตนก่อนประโยชน์ตนว่าเราเรียนรู้เรื่องภาวะของจิตที่มันบรรยายขึ้นมาแบบนั้นจนสุดสายพอสุดสายแล้วก็ สรุปความขุ่นมันก็ดับ ความไม่น่าพอใจมันก็ดับ ความไม่เข้าใจบุคคลเราก็ดับเราจะรู้บุคคลความแตกต่างว่าบุคคลเราก็รู้มันไม่มีที่สิ้นสุด มันไม่มีที่สิ้นสุดการท่องเที่ยวในวัฏฏะนี้ไม่มีที่สิ้นสุดเราต้องมา เห็นตัวเองดีกว่าเห็นจิตในจิตอ่านจิตของเราดีกว่า บุญปณิพานเราไปคนเดียวไปกับเพื่อนหลายคนไม่ได้ ก็นั่นแหละไอ้ตัวที่ว่าเราอยากจะออกมาบอกมาแก้ต่างอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ก็พอเราออกมาเสือมันก็กินเรานั่นแหละ เสือมันกินเราแน่นอนแต่ถ้าเราอุดหัวอยู่ในกระดองเสือมันกินไม่ได้ อาจารย์แม่ก็เคยทำมาแล้วตัวนี้ตั้งถูกด่าถูกว่าถูกอะไรสารพัด ก็ทำมาแล้ว อุดหัวอยู่ในกระดองแต่แล้วก็สรุปทำเลย พอมันวิตกวิจารณ์ขึ้นมา มันก็สรุปทำสรุปทำมันจะอันนี้มันจะเข้มข้นกว่ามันจะได้กว่า มันจะได้มากกว่าแล้วพอเราดับกิเลสได้แล้วเราก็จะเป็นปกติ เป็นปกติไม่มีเขา ไม่มีเราแล้วก็ไม่มีเขามันเป็นแต่อาการของจิตมันเป็นแต่พฤติของจิตมันเป็นแต่ ภาวะต่างๆที่มันออกมาเท่านั้น ไม่ใช่เป็นตัวเราตัวใครที่ไหนมันไม่มีบุคคลขึ้นมา แต่พอเราถ้าเราจะบอกจะอธิบายมันจะเป็นบุคคลขึ้นมามันเป็นตัวเราตัวเขาขึ้นมานี่มันลงปรมัตถ์ถ้าเราไม่มีบุคคลตัวตนเราเขานี่ อ่านแต่ทำล้วนๆเลย